สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มือไม่ถึงอย่าทะลึ่งปราบเซียน วันนี้นะฮะมือไม่ถึงก็อย่าทะลึ่งปราบเซียน กระดานที่หนึ่งครับ มือถึงมือใหม่นะครับ วันนี้ยังไม่ขอเอ่ยชื่อนะครับ บอกว่ายังไม่ต้องการที่จะเปิดเผยชื่อนะครับ แต่ว่าอยากท้าประลองกับเซียนเฒ่าเลยนะครับ เป็นยังไงครับเซียนเฒ่าวันนี้เล่นกับเซียนเฒ่าสี่กระดาน จะสามารถผ่านเซียนเฒ่าได้สักกระดานไหมนะครับ เซียนเฒ่าถือว่าเป็นปรมาจารย์ที่ผู้คนรู้กิตติศัพท์เป็นอย่างดี ปรมาจารย์สายหมากฮอสขั้นเทพครับ กระดานที่หนึ่ง เบื้องต้นยังดูดีสูสีกันอยู่ แต่จะลงท้ายอย่างไรตอนจบนะครับ แต่ละกระดาน วันนี้เล่นสี่กระดานครับโอ้แย่แล้วครับสำหรับผู้ท้าชิง แน่นะครับโดนนะครับ หมากเหลือน้อยกว่าอีกนะฮะ เสียเปรียบตั้งแต่กลางกระดานไปนะครับโอ้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระดานนี้กระดานที่หนึ่งไปไม่รอดแน่ๆสำหรับผู้ท้าชิงนะครับ เรียบร้อยนะครับ กระดานที่หนึ่งเซียนเฒ่าขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ กระดานที่สอง วันนี้ผู้ท้าชิงนะครับ ยังไม่อยากให้บอกชื่อนะครับ อุบไว้ก่อน พอมีชื่อเสียงเรียงนามดังก่อน จึงจะให้เอ่ยชื่อนะครับ พูดง่ายๆนะครับ อุบชื่อไว้ก่อน แต่ว่ากระดานที่หนึ่งก็ไม่ดีนะครับ กระดานที่สองเป็นอย่างไร สกัดไหม โอ้อืม อืม ท้าทายดีนะครับ ลุยเข้าไป เซียนกินมา กินเซียนไป นะครับ ดูดีนะครับ แต่ว่าจะพลาดไหม โอ้ อย่างนี้ถือว่าพลาดแล้วครับ เดินตัวนี้ขึ้นมาถือว่าพลาดแล้ว เซียนก็ให้โยนให้กินเข้าฮอตแล้วก็บังคับให้กิน แล้วก็ถูกกินสองคืน แล้วเขาก็ฮอตด้วยนะครับ เซียนก็สุดยอดนะครับ จบกระดานนี้นะครับ เซียนเฒ่าหนีห่าง สองศูนย์ กระดานที่สามต่อไปเลยนะครับ เซียนเฒ่าปรมาจารย์นะครับ ขึ้นนำแล้ว สองศูนย์ เล่นสี่กระดาน จะคืนได้สักกระดานไหม เราใช้ชื่อว่าผู้ท้าชิงกันแล้วกันนะครับ เพื่อจะไต่อันดับ ถ้าผ่านเซียนได้ก็ไต่อันดับนะครับ แต่ว่าผ่านกระดานที่สองกระดานแล้วยังผ่านยังไม่ได้สักกระดานนะครับ มากระดานที่สามจะเป็นอย่างไร วันนี้เล่นสี่กระดานครับ อืม ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ ครับ โดนสกัดหมดแล้วครับ ต้องบังคับต้องให้กินฟรีเพื่อหาทางออกนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าเสียเปรียบมากแล้วครับ กินฟรีอย่างนี้ เซียนก็จะเข้าฮอตนะฮะ เซียนเฒ่าก็จะเข้าฮอตอีก ตนเองก็ช้านะครับ เซียนเฒ่าหนีไกล สามศูนย์ ครับ ไปกระดานที่สี่กระดานสุดท้าย ที่แน่ๆก็คือแพ้แล้วล่ะครับสำหรับแมตช์นี้ เพราะเซียนเฒ่าชนะไปแล้วสามกระดาน กระดานสุดท้าย เอายังไงมาลุ้นดีนะครับ ผู้ท้าชิงจะได้สักกระดานไหมอืม กระดานนี้รัดกุมดีครับ อ่ะ ได้สักแต้มนึงก็ยังดีนะครับอืม เซียน อืม ครับ ดีแล้วครับ ด่านนี้ก็ไปได้สวย มีโอกาสนะครับ เห็นช่องทาง นี่ครับ โอกาสที่จะเข้าฮอต เข้าฮอตได้ก่อนเซียนก็มีโอกาสนะครับ หาทางเข้าฮอตเลยครับ อืม เปิดทางที่จะเข้าฮอตแล้ว อืม เข้า ยังไม่เข้านะครับ รักษาหมาก รักษาฮอตไปเป็นอย่างดี อืม ดูเซียนจะป้องกันตัวยังไงครับ ขณะนี้ถือว่าเซียนต้องป้องกันตัวแล้วเหรอครับ เพราะหมากหรือว่ารูปเกมเป็นรอง อืม กินคนละตัวไปนะครับ เข้าฮอตไว้ก่อน ครับ โอ้ กินฟรีไว้เหมือนนะครับ อืม คราวนี้เซียนต้องมาดูว่าเซียนจะมีอะไรนะครับ จะมีวิธีการไหนที่จะป้องกันตัวเองได้นะครับ อย่างน้อยก็ได้กินฟรีอยู่หนึ่งตัวแล้วครับ กระดาษนี้เป็นกระดาษสุดท้ายก็ถือว่าพอยาใจสำหรับผู้ท้าชิง ท้าชิงกับเซียนเนี่ยครับ ยาใจบ้างนะครับ ได้สักแต้มหนึ่ง ได้สักกระดานหนึ่งยังดี เล่นสี่กระดาน อืม ให้กินฟรีแล้วครับ กินฟรีแล้ว อืม กินฟรีอีกนะครับ อย่างนี้ก็ ให้กินฟรีคือตัวเดียว ก็ถือว่าหมาก มีมากกว่าอยู่แล้ว อืม หาทางป้องกันตัวเอง อย่าให้ถูกกินฟรีคืนก็แล้วกันนะครับ ก็ถือว่าได้เปรียบ เซียนแล้ว หมากที่มากกว่า อืม ยังรักษาตัวอยู่ครับ ก็หาทางเข้าฮอต นี่ครับ กระดานนี้ ผู้ท้าชิง มีโอกาสได้แต้ม อย่างน้อยหนึ่งแต้มยังดีนะครับ หนึ่งกระดาน อืม แทงให้กินเลยครับ ค่าฮอต นี่ครับ ยิงฮอตเหลือตัวเดียวก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ หมากอีกตัวบนก็ไม่มีอะไรแล้วครับ มาดู เซียน เซียนเฒ่านะครับ จะ หาทางแก้หรือว่าป้องกันตัวเองได้อย่างไรนะครับ อืม สกัดไม่ให้เข้าฮอตก็ลงสกัดยาก นะครับ ก็กำลังจะอวสานแล้วกระดานนี้นะครับ ถือว่า อย่างน้อยตีตื้นขึ้นมาได้สักหนึ่งกระดานก็ยังดีนะครับสำหรับผู้ท้าชิง ครับ ก็ไม่ต้องเสียหน้ามากนักนะครับ จบเกม เซียนเฒ่าชนะ สามหนึ่ง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ